ระบบเทรด Spaghetti รู้จักไหมทุกคน <laughs> โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้คือไม่ได้จะมาบูลลี่นะ แต่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ระบบเทรด Spaghetti เนี่ย เราอาจจะเคยเห็นเป็นสายรุ้งเป็นสีต่างๆนะครับ จริงๆอ่ะมันคือเรื่องของเส้น moving average นะครับ อ่า เส้นค่าเฉลี่ยดีๆนี่เอง แต่ว่าหลายๆคนน่ะเอามาใช้แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู คือเราเห็นตลาดมันมาใช่ไหม ด้วยความที่นักเทรดมือใหม่ฟังให้ดีนะ มือใหม่ อ่ะ เราก็จะมาแบบนี้ประสบการณ์จริงเลยนะครับ คนที่มือเก่าหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านมาแล้ว เวลาเราเข้ามาเทรดใหม่ๆเนี่ย เราก็อยากมีได้ตัวช่วยใช่ไหมครับ เราก็อยากมีตัวช่วยดีๆสักตัวหนึ่งในการช่วยให้เรามองกราฟออกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง หรือมันจะไปทางไหนดีนะครับ และตัวแรกๆที่เราได้เรียนรู้กันเลยเนี่ย ก็จะเป็นค่า moving average ใช่ไหมครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย อ่ะ บางคนอาจจะเคยได้เรียนแบบกับอ่าโค้ชมารินในสมัยก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วที่มีระบบเทรดที่ชื่อ Dynamic เอ่อตั้งชื่อขึ้นมานี่แหละ เพราะว่าเส้นมันเป็นแบบ Dynamic ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่เส้นแบบ อ่ะ ยี่สิบ ใช่ไหมที่เป็นเซตระบบให้ สมมุติว่าเป็นเส้น อ่า สีชมพูแล้วกันเนาะ อ่ะ เราก็ใส่ไป แล้วก็ตั้งค่าเป็น exponential นะครับ มันก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ดีๆนี่เองนะครับ เป็นราคาปิด อ่ะ เราก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ราคามันเกาะเส้นพอดีเลย จนกระทั่งมันถึงจุดหนึ่งที่ เนี่ย มันจะมีบางช่วงราคาเห็นไหม ที่ราคา อุ้ย ไม่แคป ที่ราคามันไม่ตาม มันไม่ตามเส้น มัน มันลูดเส้นลงมาแล้วมันก็ไม่กลับไปหาเส้นเลย แต่พอมันกลับมาหาเส้นทีนึงมันทะลุขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่ะ มันก็จะถึงช่วงที่เราแบบว่า เฮ้ย มันต้องไปเด้งกับเส้นอื่นแน่ๆเลย เราก็จะใส่เส้นเพิ่มขึ้นไปใช่ปะ เราก็จะใส่เส้นเพิ่มขึ้นไป อ่ะ อย่างเช่น เพิ่มเข้าไปแบบ อ่ะ ขยับไปสักห้าสิบแล้วกัน ขยับไปสักห้าสิบ อ่ะ ก็จะมีอีกเส้นนึงขึ้นมา แล้วก็ดูแบบว่า เฮ้ย เส้นตัดกันไปเส้นกันมา บางคนยังไม่พอ ใส่ไปอีก อ่ะ ใส่เส้นอะไรอีก สองร้อย เออ สองร้อย ใช่ป่ะ สองร้อย ก็คือเต็ม steam แล้วนะ สองร้อย สองร้อย อ่ะ ได้เส้นระยะยาวมา เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่แข็งแรงมากๆเลย ราคาเนี่ยดูดิ เด้งทีนึงกลับไปยาวเลยใช่ไหม ก็ดูแบบใช้เป็นจุดอ้างอิงที่ดูน่าจะแบบ เฮ้ย เส้น สองร้อย เนี่ยต้องเป็นเส้นที่แข็งแน่ๆเลย แล้วเส้นแข็งก็โดนทะลุไปมา เห็นปะ เนี่ยล่าสุดเนี่ยทะลุขึ้นแล้วก็มาทะลุลงอีก ทีนี้เป็นไง เฮ้ย มันต้องมีแบบเลขมงคลซ่อนอยู่หรือเปล่า ต้องแบบจับคู่กันก็เพิ่มไปอีกใช่ไหม เส้น เก้าสิบ อ่ะ บางคนมีเพิ่มเส้น เก้าสิบ ด้วย เส้น เก้าสิบ สีอะไร สี สีทองแล้วกันเนาะ อืม มีเส้น เก้าสิบ อีก อ่ะ บางคนขอเส้นยาวด้วยอีกอันนึง ต้อง ต้องใส่ด้วยแบบ ระหว่าง อ่า ห้าสิบ เก้าสิบ สองร้อย มัน มันไกลไป ใส่ หนึ่งร้อย ไปอีกอันนึง เออ ใส่เส้นไปเยอะๆ คุ้นๆยัง หรือว่าคุณอยาก แล้วใส่อะไรอีก เฮ้ย มีเส้นแบบ มีต้องมีเส้นไกลๆด้วย เพราะว่าราคามันวิ่งไปแบบ เอาสักห้าร้อยแล้วกัน เออ เส้นห้าร้อย เออ เส้นห้าร้อย อันนี้น่าจะเป็นแบบเส้นที่แข็งแรงมาก เส้นนี้แบบราคาถ้าวิ่งไปเด้งชนนะ อีเส้นม่วงนี้ราคาจะต้องแบบกลับตัวแน่นอน นะ เห็นไหม มันกลับตัวจริงๆด้วย เพราะว่าเปิดมาปุ๊บราคามันไปเด้งตรงนั้นพอดีเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ดูล็อกว่าในอดีตอ่ะ มันมีสักกี่รอบที่มันจะกลับ อ่ะ ตอนที่มันทะลุไปทะลุมามันก็มีใช่ไหมครับ นี่แหละคือปัญหานะครับ ทีนี้เป็นสปาเกตตี้ยังใส่ลุงยัง <laughs> เออ เนี่ยปัญหานะครับ แหล่งก่อเกิดปัญหาเนี้ยมันมาจากความไม่เข้าใจการใช้งาน indicator แล้วก็ไม่ได้เข้าใจหลักการทำงานของ indicator นั้นๆดีพอนะครับ อ่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง moving average ละกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ คนที่ใช้ moving average ถามว่ามันผิดไหม ไม่ผิด แต่อาจจะใช้ด้วยความเข้าใจที่ผิดๆนะครับ อย่างเช่น อ่า เข้าใจว่า อ่า ราคาเนี่ยมันจะต้องวิ่งเกาะไปตามเส้น มันต้องเด้งที่เส้นไหนสักเส้นหนึ่ง แล้วราคาจะต้องไปกลับตัวที่เส้นพวกนี้ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาทำความเข้าใจกันใหม่เนาะ เรามาเปลี่ยนความเข้าใจกันใหม่นะครับ เอาออกให้หมดก่อน ก่อนที่จะใช้อะไรอะเรียนรู้ให้เรียบร้อยนะครับ moving average เนี่ย มันคือ ตามชื่อเลย มันคือค่าเฉลี่ยใช่ป่ะ มันคือค่าเฉลี่ย หมายความว่ามันจะคำนวณจากแต่ละแท่งเทียนนะครับ แต่ละแท่งเทียนเนี่ย อ่ะ แต่ละแท่งเทียนมีอะไรบ้าง เรียนกันแล้วใช่ไหม anatomy แท่งเทียนนะครับ เราก็จะมีราคาอะไร ราคา open ราคา high ราคา low ราคา close ใช่ไหมครับ หรือถ้าเป็นแท่งแดงก็จะเป็นราคา open ราคา high ไม่มี แท่งนี้ไม่มีไส้ เอาแท่งอื่น อ่า ราคา open อ่ะ ราคา high ราคา low ข้างล่าง แล้วก็ราคา close ใช่ไหมครับ อันนี้เปิดล่าง อ่า ปิดบน high low แบบเนี้ยนะครับ เมื่อกี้เราเลือกเส้นค่าเฉลี่ยเป็นอะไร เราใช้เป็น close ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ราคาปิด อ่า มันก็จะเอาอีราคาปิดพวกเนี้ย ราคาเนี้ย ตัว C เนี่ย เห็นไหม ตัว C อ่า ตัว C อ่ะ เอามาโยงเส้นต่อกันนะครับ เอามาโยงเส้นต่อกัน สมมุติว่าถ้าใช้ค่า period นะครับ period ของ indicator ทุกตัวเลย เท่ากับจำนวนแท่งเทียนที่ใช้คำนวณ ถ้าเราใช้ period เท่าไหร่ ถ้าเราใช้ period ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เราก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่นี่เลยแท่งเทียนปัจจุบันไปเลยนะครับ แท่งเทียนปัจจุบันอาจจะยังทำให้ปลายเส้นนะขยับขยับไป อ่ะ ก็ดึงมานะครับ ราคาปิดของแท่งนี้อยู่ตรงไหน ตรงนี้ ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ปิดตรงนี้ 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 นี่แท่งแดงปิดข้างล่าง แท่งเขียวปิดข้างบน เราก็จะได้เส้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ อ่ะ ถ้านี่คือค่าเฉลี่ยหนึ่งถูกไหม ก็จะวิ่งตามแท่งเทียนเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยหนึ่ง แต่ถ้าค่าเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้น อ่ะ มันก็ดึงข้อมูลมาหารกันมากขึ้นแค่นั้นเอง มันเลยทำให้เส้นอ่ะ มันเริ่มแบบไม่ไปตามแท่งเทียน มันเริ่มแบบแหลกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ยิ่งใช้เส้น อ่า ย้อนหลังไปเยอะมาก เส้นก็จะยิ่งแบบว่า slope ไปแบบนี้มาก ไกลมากก็นู่นเลยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อ่า อันเนี้ยเราเข้าใจหลักการทำงานของเส้นยัง ไม่ว่าจะใช้ simple จะใช้ exponential ก็คืออ่า exponential คือจะเทน้ำหนักมาทางแท่งเทียนที่อยู่ตรงล่าสุดมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ไปค้นสูตรดูเอาเองนะครับ แต่ว่าอยากให้เข้าใจหลักการทำงานของมันก่อนว่ามันทำงานแบบนี้เฉยๆ แล้วการที่ moving average มันลงหักหัวลงเนี่ยนะครับ อ่ะ เราเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ก่อนนะ ตรงนี้มือใหม่นะครับ ราคาเนี่ยมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นว่าเส้นเนี่ยตัดลง อ่า หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย move ลง เขาจะเข้าใจว่าราคาจะต้องลงถูกไหมครับ แต่มาเราต้องเข้าใจกลับกันนะครับ คือราคาเนี่ยลงไปก่อน มันเลยดึงค่าเฉลี่ยตามลงไปด้วย โอเคยัง เก็ตยัง อืม เข้าใจแล้วเนาะ ตอนนี้น่าจะอ๋อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานค่าเฉลี่ยเนี่ย เราเอามาเพื่อดูข้อมูลนะครับว่าค่าเฉลี่ยในช่วง สองร้อย แท่งที่ผ่านมา ถ้าไปเป็น time frame รายวันหรือว่า daily ก็จะเป็น สองร้อย วันที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ถ้าใช้ราคาปิดแล้วก็แบบ exponential เราต้องนำข้อมูลที่เราเห็นบนรูปนะครับ บนรูปก็คือที่เราใส่ลงไปในกราฟเนี่ย สมมุติว่าเราใช้ค่าเฉลี่ยสักประมาณ สองร้อย แท่ง เพราะอะไร เออ ตอบตัวเองให้ได้ด้วยนะว่าใช้เพราะอะไร อย่ามาใช้เพราะว่าเห็นโค้ชใช้ค่ะ หรือว่าแบบเห็นเพื่อนเขาใช้ สองร้อย ค่ะ หรือว่าหนูไปดูดวงมาแล้ว หนูต้องใช้เลข แปดแปด ค่ะโค้ช เออ เป็นเลขที่น่าจะถูกโฉลกกับหนูที่สุด ไม่ใช่นะครับ <laughs> ยังไม่มีใครทำแบบนั้นใช่ไหม ไม่มีนะ <laughs> ถ้ามีบอกนะ เดี๋ยวจะรักษาให้ด่วนนะครับ <laughs> โอเค พอเราใช้เส้น สองร้อย ใช่ไหมครับ อ่ะ ไปดู time frame อันสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันจะได้พอเข้าใจ แสดงว่าในค่าเฉลี่ย สองร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย แนวโน้มของราคาเนี่ยในช่วง สองร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถูกไหมครับ ราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็หมายความว่าในช่วง สองร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี้ย จากข้อมูลปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันคือแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เราก็เลยเอามาตีความหมายว่าในช่วงเนี้ย สองร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างเป็นเทรนขาลงนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลแบบนี้ปุ๊บ เราต้องทำไงต่อ ไม่ใช่ sell อย่าพึ่งใจเย็นๆ เราต้องนำไปอ่าประกอบกับข้อมูลจริง ข้อมูลจริงก็คือ primary data นะครับ อ่ะ primary data คืออะไร อันเนี้ยข้อมูลจาก indicator ที่เรา visualize มาเนี่ยอาจจะเป็น secondary data ก็คือข้อมูลภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้อะข้อมูลมือสองอะเออ มือสองก็คือ indicator คำนวณมาให้แล้ว ไอ้ปฐมภูมิ ทุติยทุติยภูมิ อะไรสักอย่างนะครับ อ่า เรียกว่า secondary แล้วกัน เป็นข้อมูลมือสอง อืม เพราะฉะนั้นเราต้องไปเทียบกับข้อมูลมือหนึ่งด้วยนะครับ ข้อมูลมือหนึ่ง primary data ก็คือ โอเค ราคาเนี่ย โครงสร้างไง โครงสร้างจำได้ปะ อืม ถ้าโครงสร้างย่อยเป็นไง ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ ปึ๊บ อ่า โครงสร้างย่อยถูกไหม อ่า โดยรวมแล้วก็คือมันก็เป็นเทรนขาลงนั่นแหละ มันก็ confirm กันเห็นไหม แสดงว่า เออ เราเชื่อได้แล้วเนี่ย ข้อมูลนี้มันแบบสอดคล้องกันถูกไหมครับ ทีเนี้ย อ่ะ อันนี้คือหน้าที่แรกของเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถดูแนวโน้มในช่วงนั้นๆได้นะครับ และเราก็ต้องกลับไปดูที่ราคาดิบหรือว่า อ่า ราคาตัวราคาแท่งเทียนอ่ะ กับโครงสร้างของตลาดด้วยนะครับ แล้วหน้าที่ที่สองของมันที่เราอาจจะมาใช้ได้ก็คือเราอาจจะใช้เป็น Dynamic Support and Resistance นะครับ ก็คือเอามาใช้เป็นแนวรับแนวต้านรูปแบบที่สองก็คือ Dynamic ได้นะครับ แบบที่หนึ่ง Static แบบที่สอง Dynamic และแบบที่สาม Slope นะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือเล่มเหลือง สิบสาม เทคนิค เทรด Forex แบบมือโปรไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับ หลายคนน่าจะอ่านแล้วแหละถ้าดูคลิปนี้ ก็เอามารีรี <laughs> เอามา recap ให้อีกทีนึงนะครับ จะได้เข้าใจได้แน่นขึ้น แล้วก็ตัวอย่างเป็นปัจจุบันมากขึ้นละกันเนาะ โอเค ทีนี้เราจะใช้เป็น Dynamic Support Resistance เราจะต้องดูย้อนหลังก่อนว่าในภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย เทรนลูกเนี้ย ราคาเนี่ยมันไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ขึ้นไปแตะเส้นที่เราใช้เลย หมายความว่าไง มันไม่ได้แปลว่าเส้นที่เราใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้หรือเราต้องเปลี่ยนเลขนะครับ มันเป็นแค่ว่า อ่ะโอเค แสดงว่าราคาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน อ่า โครงสร้างหรือว่าไม่ได้อยู่ในพฤติกรรมที่มันไปกับเส้นนี้แค่นั้นเองนะครับ เราก็ไปใช้เครื่องมืออื่น เราก็ไปใช้แบบโครงสร้างอย่างอื่น เห็นปะ break retest ก็มี หรือไปใช้แบบสวิง หรือไปใช้แบบอะไรอย่างอื่นที่เราใช้อยู่ก็ได้นะครับ แต่เราก็ใช้มันแค่หน้าที่แรกก็พอในเมื่อมันทำให้เรา มันบอกข้อมูลเราแค่แบบเดียวก็คือเป็น slope ขาลง confirm กับเทรนแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เป็นแนวต้านได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อควรระวังนะครับ เวลาราคากลับมาที่เส้นตรงนี้ เราอาจจะต้องรอ confirm ก่อนว่ามันจะ มันจะเปลี่ยนแบบตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นรูปแบบแบบ ถ้ามันเป็นรูปแบบกลับตัวแล้วกลับขึ้นไปแบบเนี้ย แล้วเราก็ไป sell ที่เส้นเนี้ย มันก็สวนกับ confluence ถูกไหมครับ รูปแบบกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ว่าไปเข้า sell เป็นขาลงแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิด อ่า ทำให้ลดอัตราการชนะหรือ win rate ลงได้ ไม่ใช่ว่าอาจจะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกทางหรือผิดทางนะ มันอาจจะถูกก็ได้แต่ว่าแค่เปอร์เซ็นต์มันแบบ มันมี price action ที่มันสวนทางกันเกิดขึ้นแล้วไง เปอร์เซ็นต์ win มันอาจจะน้อยลงก็ได้ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้แบบทำความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้งานด้วยความแบบ อ่า ก็ต้องวิเคราะห์ต่อให้เรามองว่าข้อมูลที่ได้จาก indicator การแสดงผลของ indicator พวก moving average หรืออะไรก็แล้วแต่ มันแสดงข้อมูลมาให้เรา เราได้ข้อมูลมาแล้วใช่ไหมครับ เราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องนำมาวิเคราะห์ ถูกปะ อืม เราก็ต้องนำมาวิเคราะห์ อืม จะเขียนอะไรวะ analyze <laughs> เราก็ต้องนำมาวิเคราะห์ แล้วก็ตีความหมาย อ่า แล้วก็ค่อยนำไปประกอบกับการวางแผนตัดสินใจในการเทรด อันนี้คือวิธีการใช้ indicator ที่อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าข้อมูลพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเราแบบ โอ้ sell แน่นอนเลยเส้นนี้แตะเส้นแล้วนะครับ อ่า เราก็ดูมันนิดนึงว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ มันทำยังไงกับเส้นที่เราใช้บ้างนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตามมันหรอก อืม เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตามมัน เราก็ใช้เส้นที่เราแบบถนัดเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเราจะดูแบบมันอยู่ที่จุดประสงค์ในการใช้งานมากกว่า อย่างเช่น ถ้าเราไม่ชอบดูแบบไกลถึง สองร้อย แท่ง เราอาจจะดูแค่อ่ะเราอยากดูในระยะแบบ ห้าสิบ แท่งที่ผ่านมา ว่าราคามัน react ยังไงกับเส้นนี้ เออ มันจะมีเรื่องของ step การชันของเทรนด์ เออ เรื่องของแบบ sideway อะไรอย่างงี้ ถ้า sideway ก็เราก็ไม่ต้องมาใช้เป็นแนวรับแนวต้านเลย เพราะว่าราคามันจะเบรกทะลุเส้นไปมา แต่ถ้าราคาเป็นเทรนด์นะครับ เทรนด์เนี่ยมันจะมีหลายหลายเขาเรียกว่าหลายมิติของมันใช่ไหม มันจะมีหลายหลายองศาของเทรนด์นะครับ มันก็จะไปตามเส้นแบบ ยี่สิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง สามสิบสาม บ้าง เจ็ดสิบ บ้าง ร้อย บ้างนะครับ อยู่ที่องศาการวิ่งของราคาเลย เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแบบ อ่า ตามมันก็ได้ เรารู้ว่าเทรนด์มันเป็นลักษณะไหน เราก็สามารถที่จะวางแผนต่อได้แล้วนะครับ โดยที่ อ่ะ ถ้าต่อไปเราใช้ให้ชำนาญขึ้นนะครับ เราก็จะพอรู้แล้วว่าค่าเฉลี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณไหน ถ้าใช้เส้นไหนนะครับ โดยที่เรามองจากกราฟเปล่าๆแบบนี้ได้ หรือถ้าอยากจะใช้เพื่อเป็นตัว confirm อ่า เรื่องของทิศทาง หรือว่าเราดูแล้วแบบ เอ้ย มันสัมพันธ์กับแนวรับแนวต้านบนกราฟด้วย เราก็สามารถใช้มาเป็น confluence ได้นะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็เช่นเคย อย่าลืมว่าเราได้ไอเดียหรือนำไปตกผลึกแล้ว เราก่อนเราเอาไปใช้งานจริงนะครับ นำไปทดสอบก่อนนะว่าเราความเข้าใจตรงเนี้ย เราเอาไปใช้แล้วมันได้ผลยังไงบ้างก่อนที่จะนำไปเทรดจริงนะครับ โอเคเนาะ ก็เอาฝากไว้เท่านี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องกินสปาเกตตี้บนกราฟนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปใช้เส้นพันกัน แล้วก็ไปนั่งหาเลขแบบนั่งหาค่า period ถามคนนู้นคนนี้ว่าใช้เลขอะไรใช้เลขเท่าไหร่นะครับ อย่าไปถามคำถามแบบนั้น ถามคำถามนี้ดีกว่า ทำไมถึงใช้เลขนั้น อืม ดูแบบ เราจะดูฉลาดขึ้นอีกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีปะ <laughs> เออ ถ้าเราไปถามว่าใช้เลขไหน เขาตอบมาก็เท่านั้นอะ ต่อให้เขา เออ เมื่อก่อนมันจะมีแบบว่าคนที่กักเลขใช่ไหม เราก็จะบอกว่าถ้าอยากรู้เลขที่เราตั้งค่าเฉลี่ยนะคะ ก็ต้องมาซื้อคอร์สเรียน แล้วก็มาลงเข้าเรียนกลุ่มกับเรานะ เข้า วี ไอ พี เราถึงจะมีเลขอันนี้ให้ bullshit นะครับ ก็บอกไว้เลยว่า มันไม่มีหรอก แต่ว่าเราจะได้ อ่า เรียกว่าไงอะ เราเข้าใจแล้วอะเนาะว่ามันทำงานยังไง แล้วก็นำไปใช้ยังไงนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ไม่ควรใช้ อันเนี้ยก็สำคัญเช่นกัน เพราะมันไม่ได้ใช้ได้ดีกับทุกสถานการณ์ทุกสภาวะซื้อขายในตลาดนะครับ โอเคเนาะทุกคน อ่ะ ใครชอบกินสปาเกตตี้บ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยสิ <laughs> โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ